เครื่องนี้เขาเรียกอะไรฮะ
ซึ่งตัวตั้งตรงตั้งวัดนั่งหนังกล่องหมุนทั่วไป
เครื่องตั้งหนังเลย Drum Dial เนี่ยอ๋อ
นี่ฮะ นี่ครับ
Made in USA
เห็นไหมเป็นรูปกลองทั่วไป
อ๋อ drum tuning อะนะฮะ
ใช่ครับ
ผมเพิ่งรู้วันนี้อาจารย์เพราะมันมีอย่างนี้ด้วย
ว่ามีเยอะ
<laughs> ตาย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 แย่แล้ว Mr. Morgan
สมมติว่าเราตั้งบนกระจก
ครับ
ผิวเรียบใช่ไหม
ครับ
มันเข็มก็จะขึ้นแบบตรงเป๊ะเลย
อันเนี้ยข้างล่างมันจะเป็นอย่างนี้
มีตัวใช่ฮะวัดคว
ตัวเนี้ยคือมันวางปุ๊บมันแล้วมันดึงขึ้นดึง
ามตึงความเสมอพื้นเสมอไม่เสมอเนี่ย
ทีนี้ถ้าสมมุติว่า เราวางบนกระจก เรียบๆมันจะยังไงครับ
เพราะกระจกเรียบมันคือแบบมันเรียบเนาะ
ครับ
พื้นมันตึงเลยไงมันก็ชี้ตรงแบบ
อ๋อ
ชี้ตรงเลยชี้ตรงแบบเที่ยงวันเนี่ย
ที่ศูนย์เลยนะฮะแต่ถ้าตัวนี้ของผมเนี่ย
ใช่ ตัวเนี้ยคือตัวนี้มันหย่อนยิ่งหย่อนก็จะเข็มก็กระดิกลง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 
อ๋อ
หย่อน นี่ส่วนมากเขาจะตั้งเนี่ย90เนาะประมาณ90นี่แหละ
ความตึงนี่ฮะ
ที่เรียกความตึงแต่ว่าเป็นตัวแต่รุ่นเนี่ยโทนเสียงของมันก็จะมีแต่ละแบบเนาะแล้วก็ลองตั้งดูลองเล่นดูเฮ้ย ถ้าตั้ง93เป็นหลักก็ไม่ได้ว่ะเกิดเสียงมันแหลมไปติ้งไป
อ๋อถ้ามันตึงมากเสียงมันแหลม
ต้องหย่อนมันหน่อย ยิ่งแหลม
อ๋อครับครับ
ยิ่งเสียงยิ่งใสยิ่งแหลมแต่ก็มันก็จะบางลงนี่นะ
อ๋อ ปิ้ง บางลง
นี่คือปัญหาใช่
บางคนอาจจะไม่ชอบอีก
มันอยู่
ทีนี้มันมีมาตรฐานไหมครับอาจารย์ว่าประมาณนี้คือมาตรฐานของมันเหรอ
มาตรฐานคือเอาเนี่ย90ไปก่อน
อ๋อครับ
ตึงกันดี
อย่างของอาจารย์อย่างเงี้ย
แล้วก็จะมาตั้งก็90บางตัวก็ตั้งหย่อนมาหน่อย ให้แต่ละตัวมันเสียงใกล้เคียงหมดเลยว่าเอาหย่อนมาหน่อยดีกว่านี่
<laughs> โอ้โหของอาจารย์นี่เกือบ90เลยนะ
อะไรเงี้ย
เนี่ย จุดที่เราวางอะฮะ
แล้วสมมติเราเดี๋ยวจุดก็ใกล้ๆนี้ประมาณห่างสักนิ้วนึงเนาะ อันเงี้ยห่างตรงนี้ใกล้ๆนี้ใกล้ๆขอบ
อ๋อเวลาวาง อ๋อ
ห่างสักประมาณกับนิ้วเนี่ยก็ไล่ไล่ไล่ที่รอบๆมันเสมอไหมมันคือมันจะตั้งให้เสมอกันนะความตึง
อ๋อเราก็ต้อง
เหมือนพลังออกมาเต็มที่
เวลาตั้งเราก็ต้องหมุนตัวนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้อาจารย์สาธิตให้ผมดูกับตัวนู้นแล้วกันนะ
ใช่ครับ ถือเราตั้งเองก็ได้ถ้าไม่มีเข็มแต่ว่าความ balance พลัง
เราจะไปรู้ได้ไงเนาะ
มันก็กะไปมั่วเลย
โอ้โห
มั่วไปมั่วมา
มั่วเลยครับนี่อ่ะ
มั่วไปมั่วมา
ลองดู
แล้วลองดูตรงนี้
งั้น เดี๋ยวผมเคลื่อนย้ายเจ้าตัวนี้ออก
หย่อนมาก
อ๋ออย่างนี้คือหย่อนนะฮะ
หย่อนมาก
คือไล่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 ไปใช่ไหมครับ
ครับ เสียงมันก็จะตรงตรงตรงเนาะ
ครับ
เสียงมันอื้อ
พอมันหย่อนคือมันก็ไม่ใส
ๆใช่ครับ
มันจะทึบ
เหมือนหนังกองยาวตั้งกอง หลักการเหมือนกัน
เขาตีไปแล้วเอาข้าวมาแปะไป
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> เราต้องมีอุปกรณ์ในการ
หมุนฮะหมุนตัว
จูนก่อนนะฮะ ก็คือมีเจ้าตัวนี้ เห็นต้นไม้ โอ้โห <laughs> อันนี้เจอของจริงเลย
ตัวนี้นะ
ครับอ๋อมันต้องมาอีกข้างหนึ่ง
นี่คือรุ่น
อ๋อมันมีแกนเดียวนี่
ใช่ มันก็ยึดตัวนี้นะ
ครับ
ส่วนเราหมุนแน่นๆอย่างเงี้ย ความสูงตรงเนี้ยมันจะคอกระดกใช่ทัชชิ่งเนี่ย
อ๋อเป็นการปรับทัชชิ่งอ่ะอ๋อ
หมุนไป อันนี้ก็โอเคสูงนิดนึง บางตัวต่ำมากก็ติดเฟดข้างล่าง
อ่า อ๋อมันมีวิธีการจูนแบบนี้
นี่ครับ
หมุน
สมมติเราหมุนให้ตึงอันนี้มันก็จะเข้ามาใช่ไหมมันจะดึงเข้ามา
ครับอ๋อเป็นการดึงคอมา
หนัง ดึงคอมาคอก็จะตื้น
อืม
ถ้าหมุนให้มันผลักไปคอก็จะสูงขึ้น
อืมนี่มันคือการ
หลักการง่ายๆ
หมุนเกลียวตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับหมุนเกลียว
อ๋อ ครับแต่ว่าสังเกตดูนะคุณผู้ชมมันไม่มีโทนลิง
เนี่ยไม่โทนเลยคือมันเป็นขอบติดขอบพอดีขอบ
อืมมันก็เลยไม่ดังมากไง
เนี่ยขอบมัน
โอเคคราวนี้เรา
เล่นหนักๆเสียงจะไม่แน่นพอถ้ามีโทนลิงเสียงจะแน่น
ครับ อืม ทีนี้เราจะตั้งสายก็ต้องใช้เครื่องมือตัวนี้เนาะ
นี่เราก็ลองตั้งนี้ใช่ตัวนี้
เมื่อ
เราหมุนนะฮะ หมุนจากมุมไหนก่อนก็ได้นะ
ต้องหมุนทุกอันไหมอาจารย์
ทีละคู่ก็ได้ ทีละคู่ แล้วก็ให้มันทะแยง
อ๋อ
ทะแยง
อ๋อจากตรงนี้แล้วมานี่
ทะแยงใช่
อ๋อมันจะได้ balance เนาะ
ใช่ใช่
ครับ
บางคนรีบไล่ไปเลยเนาะ ไม่ได้
<laughs> ถ้าไล่นี่มันจะยากนะ
เออไม่ได้นี่เราหมุนไปเรื่อยเลยไม่
อ่า
balance ที
เออเขาก็
หมุนที่แยงตรงข้ามครับ
ค่อยหมุนไปทีละนิดทีละนิด
กะกะไปก่อน
คนซ่อมอุปกรณ์นี่ต้องใจเย็นนะ
โอ้ดีแต่งกันใช้เวลาประมาณหนึ่งแล้วค่อยดูค่อยแต่งเนาะ
ทำไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
อาจารย์ รู้เรื่องราวพวกนี้มาได้ยังไงครับอาจารย์สมัยก่อนอาจารย์
จะมีเพื่อนฝรั่งก็สอน
ผมว่า YouTube มันก็ไม่มีอาจารย์
ตอนที่อยู่จตุจักรนี่แหละจะเจอเพื่อนชาวต่างชาติเยอะมาก
นี่แหละผมกำลังจะถามเรื่องนี้ว่าอาจารย์ไปอยู่จตุจักรได้ยังไง
โอ้เรื่องยาว
<laughs> ผมมีเวลาอาจารย์ <laughs> เรื่องของเรื่องอาจารย์เนี่ยเรียนจบมาทางด้านศิลปะใช่ไหม
เพราะช่าง
อ่า
เนี่ยภาพวาด
นั่นน่ะสิ
ภาพทะเลภาพดอกไม้เนาะโอ้ตอนสมัยเรียนตอนเรียนก็หารูปขายรูปไปเยอะเลย
ครับ อาจารย์เป็น
เสียดายเงินนะตอนขาย
อาจารย์เป็นคนช่างศิลป์แล้ว
ฮะ
มาเล่นดนตรีทีนี้อาจารย์ ไปที่จตุจักรนี่คืออาจารย์
อ่า
ไปทำงานศิลป์เหรอ
เมื่อก่อนผมก็จะมีเพื่อนๆรุ่นพี่รุ่นน้องเนาะ
ครับ
ที่ ผู้ชายอารมณ์ศิลป์ทั้งหลาย
ครับ
มีทั้งฮิปฮอป
เออ
มีทั้งเร็กเก้มีทั้งเฮฟวี่
เออ
มีทั้งคาวบอยมีทั้งอินเดียแดงเยอะ
ครับ
ก็เราไปเดินที่สวนก็รู้จักกันเยอะมากเราก็ชอบแต่เราจะชอบคาวบอยว่ะชอบดนตรีนี่เป็นหลักกว่า
อ๋อ อ่า เออเออ
แล้วก็มีร้านเพื่อนที่เป็นคาวบอยเนี่ยน้องๆอ่ะ ขายของนั่น
อืม
เราบอกเฮ้ยก็คุยกันเฮ้ยเดี๋ยวผมมาเล่นดนตรีหน้าร้านกันดีกว่าว่ะ แล้วเราก็มีซีดี
อ๋อ
bluegrass ขายด้วยเพื่อ
<laughs>
ความตั้งใจเนาะเราเล่น bluegrass เล่นแบนโจเนี่ย
อ่า
เมืองไทยไม่รู้จักคำว่า bluegrass เลย bluegrass
ตัวนั้นคง ตัวนั้นคงไม่รู้จักหรอก
พอพูดว่า bluegrass เนี่ยมันคนนึกว่า blue กับแจ๊ส
อ่า
เราตรงนี้ไม่ใช่ blue jazz นะครับ bluegrass หญ้าสีฟ้า
เออ
บางทีคุณก็จะ blue jazz อยู่เลยบอกไม่ใช่
<laughs> ทำไมมันต้องเป็นหญ้าสีฟ้าล่ะอาจารย์
นี่แหละเราก็ฟัง
<laughs>
ตำราเล่มนี้
อ่า
เออร์สเคิร์ก คนเนี้ยเป็นคน คิดค้นการเล่น แบนโจแบบ three picker
3 นิ้วเนี่ยนะ
3 นิ้ว
นี่เขากำลังสอนลูกเขาอยู่
แล้วตำราเล่มเนี้ยทำโอ้โหเปิดตำราภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลยดูดิ100 กว่าหน้า
อืม
แล้วเราจะรู้เรื่องไหมเนี่ย ประวัติศาสตร์ก็มีนะ
<laughs> เออ
พูดถึงประวัติศาสตร์
ในนี้มีแท็บไหม
มีแท็บเถอะมีหมด
เป็นแท็บไหมใช่ไหม
แล้วดูยากเนี่ยนี่คือ
อืม
ต้นทางต้นคนที่เล่นแล้วคนที่เขียนตำราเขาไม่ให้เคยเขียนเองนะ
ครับ
เลยเคยได้ฝึกแบนโจตั้งแต่ประมาณ4 ขวบเนาะเพราะอยู่นอร์ทแคโรไลนาเนี่ย
ครับ
ฝึกแบบจากพ่อปู่แถวนั้นเขาเล่นแบนโจกันหมดรุ่นปัจจุบัน
<clears throat> ครับครับครับ
แล้วเขาเล่นแบนโจอ่ะเขาก็ฝึกมาเรื่อยฝึกมาเรื่อยโดยไม่เป็นโน้ต
อ๋อ
แต่มันอัจฉริยะมากอ่ะ
อืม
ฝึกไงแล้วมันเข้าทางแบบสากลเนาะ
ครับ
เขาอ่ะเล่นแบนโจได้อย่างเชี่ยวชาญและเก่งมากกว่าคน ก่อนทุกคนในยุคนั้นเรเคิร์กเนี่ยอย่างการเล่นโจแบบ
อืม
three picker ก็มีสมัยก่อนแต่ว่าใช้นิ้วบ้างใช้เล็บมือใช้เล็บบ้างก็เกาแบบไม่ได้มาตรฐานแกมาทำให้มาตรฐานแล้วก็
อ๋อคือกำหนดตำราขึ้นมารูปแบบ
จ้าแล้วคนเขียนตำราไม่ใช่เขานะเพื่อนเขา
อ๋อ
เขาเขียนไม่เป็น
อ๋อเออเออเข้าใจแล้ว
แล้วเขาอธิบายก็ไม่เก่ง แต่เพื่อนเขาเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวผมเขียนให้ว่าผมพอรู้ทฤษฎีนะเขียนตำราให้อะไรให้แล้วดูเขาเล่นทีละทีทีนิดแล้วก็ถามเขาแล้วก็บอกแล้วเพื่อนเขาก็มาเรียบเรียงภาษาดนตรีใหม่ภาษาสากลใหม่การสอนคือเขาอธิบายไม่เป็น
<laughs> เดี๋ยวจะให้ เออ อื ม อื
ไม่งงนะ
มอืมก็กลายเป็นว่าเป็นตำราขึ้นมา
ตำราขึ้นมาโดยเพื่อนเขียนให้
อืมอ่า
bluegrass เนี่ยเนาะ
ครับ
บิลมอนโรเป็นคนที่กำหนดคำว่า bluegrass ขึ้นมาคำว่า bluegrass เขาอยู่รัฐเคนตักกี้ ซึ่ง ก่อนนี้ถามว่ามีคนเล่นเบนโจมาก่อนหน้านี้มีเล่นเบนโจตัวสองตัวคนไอ้คนเดียวมั่งเล่นกีตาร์แล้วแต่ยังไม่เป็นวง
ครับ
เหมือนบ้านเราเล่นล้อซอซึงเล่นอะไรก็เล่นเดี่ยวๆคนเดียวก็ได้แต่
อ่าครับ
บิลมอนโรเนี่ยเขาเกิดในรัฐเคนตักกี้
อืม
เขาก็จับเอาแบนโจมา เอาคนเล่นแมนโดลินมาเอาคนเล่น
อ๋อ
เรียก fiddle fiddle คือไวโอลินแต่ว่าภาษาเล่นสายคู่เนาะ
อ่า
fiddle คือก็ไม่มีตำรานะ
อืม
ก็เกิดจากชาวบ้านพื้นเมืองเนี่ยเล่นกันหัดรุ่นแต่รุ่นศักดิ์ศรีมันตามจังหวะที่เขาคิดได้
อืม
แล้วก็เอาดับเบิลเบส มีบโลเขาเล่นแมนโดลินแบนโจ fiddle ดับเบิลเบสกีตาร์
อืมมารวมวงกัน
รวมวงกัน
ครับ
แล้วก็สร้าง band ขึ้นมาแล้วก็เขาก็ทดสอบการเล่นนะว่าจากตอนที่เป็น 4-5 ตัวนี้เขาลองหลายอย่าง
อ๋อ
ไม่ลงตัวว่ะ สุดท้ายคือต้อง 4-5 ชิ้นเนี่ย
อืม
ลงตัวแล้ว sound ธรรมชาติ
อืมอืมอืมครับ
แล้ว sound ที่เขาเล่นเขาต้องคิดคนว่า จะเล่นไงให้เพลงออกมันเพราะเขาว่าการเล่น
อืม
bluegrass เนี่ยมันโชว์การเล่นแต่ละตัวการโซโล่
อ่า อ่าคนเดียวกัน
โอ้โหใช่มันเป็นเพลงแจมไง bluegrass ของแจมคือการแจมนะ
อืมอืม
ชาวบ้าน นะคุณเล่นได้ไม่เล่นมาแจมกันแต่พอเขาตั้งวงเป็นวงมาตรฐานปุ๊บลงตัวแล้วอ่ะแบบเนี้ย
อืม
sound แบบเนี้ย
ครับ
และกำหนดคำว่า bluegrass ขึ้นมา เพราะว่า
อืม
เคนทักกี้ที่เมืองเขาอยู่เป็นเมืองที่เป็นเมืองเป็นรัฐเกษตรกรเนาะมีเขามีทุ่งหญ้า
อืม
แล้วรัฐเนี่ยโบราณเป็นล้านล้านปีอ่ะเมืองผืนดินที่เนี่ยเหมือนมีเปลือกหอยเยอะ จะมีแร่ธาตุ
อ่า
แคลเซียมเยอะ แล้วม้ากินหญ้ารัฐเนี่ยม้าจะแข็งแรง วิ่งแข็งวิ่งเร็ว
อาจารย์นี่มันลึกซึ้งไปถึงขนาดนั้น
นี่อดีต อ่านเยอะชอบ แล้วเรโมโลเขาถือว่าเขาอยู่รัฐเคนทักกี้เป็นเกษตรกร
อ่า
พ่อแม่เป็นเกษตรกรหมด
อ่า
แล้วบ้านเขามีโอ้โหทุ่งหญ้า แล้วทุ่งหญ้าเขาเขียวเขางามนะแล้วอากาศเขาหนาวเขาเย็นบางช่วงเนี่ยด้วยความหนาวเย็นของทุ่งหญ้าอากาศดีเนี่ยบางทีหมอกมาเช้าๆเนี่ยทุ่งหญ้ามองแต่โอ้โหจะเป็นออกคามอมเขียวอมขาม
อืมอืม อืม
และมีเมือง Bluegrass City ด้วยนะก็เลยตั้งชื่อว่า Bluegrass จากตรงนี้เลยใช่
กลายเป็นที่มา โอ้โหผมเพิ่งรู้วันนี้อาจารย์
เพื่อเป็นสัญลักษณ์
พูดไปตั้งนานว่า bluegrass bluegrass เนี่ย
ของท้องถิ่นเขา มาจากอะไรมันต้องมาจากบลูกับแจ๊สไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
มีคนละเรื่องเลยนะ
ผมก็นึกว่าบลู
เออ
ที่เป็นดนตรี bluegrass โอเคย่าอะไรงี้สรุปจริงๆแล้วมันคือ
เออ นี่แหละ
มาจากตรงนี้
จิตวิญญาณ
จิตวิญญาณของ bluegrass วิถีชีวิตของเขา
วิถีชีวิตของเขาเลย เป็นพื้นเมือง
สุดยอด
เกษตรกรนะ นี่ที่มาของเขา Bluegrass มอนโร